อุ้ยพี่น้องความมันฮ้อนมันแดด ลูกชายหล่าข่อยจนเป็นลม บ่ไหวจ้า บอกว่าอาการบอกบ่ถืกว่าซั่น ทั้งอยากฮากทั้งปวดหัวทั้งจำปีเอาโลดว่าซั่นแม่เอ้ย กระบาปกระลูกข่อยพี่น้องมึงนะพ่อ จนหน้าซีดหน้าเสียวมันโพดดีๆแดดเนี่ยนะ แต่ป้าบัวลงไปแป๊บเดียวเอาหัวขึ้นมานะป้าบัวก็ยังจนเศร้าหัวหัว เอายาดมบ่ครับยาดมอยู่ไสลูก
บ่
บ่เอาบ่ นอนพักนอนพักนอนพักโอ้ยกระบาปกระลูกข่อยพี่น้องมึงนะพ่อ เบิดแฮง สู้แดดทั้งวันเลยมื้อนี้นะ มาพักกินข้าวเที่ยงแป๊บเดียว พ่อผัดภาพลงไปลุยต่อแห้งแดดช่วงบ่ายนะพี่น้อง ตัดข้าวแต่เช้าก็จนสิเที่ยงพ่อจึงได้พาขึ้นมาเฮือน
สามสิบสององศา
สามสิบสององศาพวกมื้อนี้นะ น้องบิ๊กจน จนบอกแม่ว่าบ่ไหว <laughs> พี่น้อง <laughs> กระบาปกระลูกโอ้ย นี่แหละครอบครัวคนหน่อยมันจะเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย นอนพักลูกนอนพักแม่ก็จะไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแต่งอยู่ครัวกินแล้วจ้ะ นอนพักลูกจังนอนมันกระช่วงเช้าหรอก น้องบิ๊กกับพ่อสู่อยู่ทุ่งนา จนเป็นลมน้องบิ๊กส่วนน้องบอยพี่น้อง ป้าบัวสิอัปเดตให้เบิ่งนี่เพิ่นมีโอกาสมาปั่นอยู่ในบ้านอีกแล้ว ส่วนน้องบอยก็ไปสู่อยู่ลานข้าวแบบนี้แหละพี่น้องแต่ละมื้อ นี่ เขาเจ้าสิกองไว้ตากแดดแบบนี้แหละลานข้าวนะ น้องบอยก็บ่ได้ต่างหยังกับน้องบิ๊กดอกจ้ะพี่น้องสองไอ้น้องเพิ่น สู้ป้าบัวโอ้ยแสนสิสงสารลูกแต่กะ เฮ็ดจังไดล่ะ เฮ็ดจังไดล่ะเนาะพี่น้อง มันก็ต้องสู้มันก็ต้องดิ้นรนนะ ต้องให้ลูกอดทนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สบายดียามแลงยามค่ำเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีอีกรอบจ้าตะเวนใกล้จะตกดินแล้วน้องบอยยังสู้อยู่พี่น้องมื้อนี้ ยังบ่ได้เข้าบ้านง่ายๆได้ออกจากร้านนี้ก็สิไปบ้านอื่นอีกน้องบอยว่า แวะมาแล่นมาหยิบเอาน้ำกินในตู้แช่แม่เมื่อกี้นี่ ที่อันมันเมื่อยแห้งเด้ เบิ่งแน่พี่น้อง จ้ะ อ้าว ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องอยู่บ้านนอกคอกนากับสิประมาณนี้ล่ะ เมื่อยก็ต้องสู้ต้องทน เพื่อปากเพื่อท้องนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ป้าบัวก็ได้พาลูกเฮ็ดกะ
สบายดียาม ยามค่ำๆพี่น้อง
จ้า
มาพบมาพ้อ
โอ้ย
กับช่องแม่น้องบอย
เปิดแล้วจ้าลุงพรเฮาแต่มาแต่นาพี่น้องให้ลุงพรเป็นมือกล้อง
อืม
<laughs>
ลุงพรหักมาแต่นะหักขึ้นมาพี่น้องเอ้ยคนเข้าก็บ่แล้วช่างของน้องบิ๊กกะ
น้องบิ๊กเป็นลมแล้ว
น้องบิ๊กจะเป็นลมมันแดดอีหลีพี่น้องมาเลยนะ ป้าบัวได้
แกงส้มปลาข้อน้อยพี่น้องมื้อนี้
<laughs> แกงส้มปลาคอน้อยพี่น้อง
ปลาข้อน้อยน้อยแต่ปลาลงโต้งพุ่นแหละป้าบัวก็เอาออกมาเฮ็ดกินแลง บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังมันจวนค่ำจวนมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
แกงสูตรน้ำจากบ้านเนาะ
แกงสูตรน้ำฮ้อนๆ
กินแต่แนวแห้งๆตำมะฮุ่งมังเฮยประมาณนะ
บ่มีแฮงเนาะ
อืม
นี่แกงใส่ผักหลายๆนี่พี่น้อง
นี่ แกงใส่ผักหลายๆ
แกงส้มแบบบ้านๆป้าบัวนี่แหละจ้ะ
ใส่มีดอกแคน้ำย้อนหมกบวบ
ใส่สารพัดผักโอ้เด้โอ้ โอ้น่ะปลาข้อแกงทั้งโตตัดหัวตัดหางโลด
<laughs> ป้าบัวตันหัว
<laughs> ความใหญ่เพิ่นน่ะมึงได้พี่น้อง
พอดีแล้วเนาะพี่น้องกินตัวละคำโลทำนี่นะ
<laughs> ความใหญ่เพิ่นน่ะแกงทั้งโตเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่นะ แซ่บจ้ะแซ่บ กินแบบลาวๆบ้านๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ
โคตรอุกแล้วพี่น้อง
แกงส้มปลาข้อน้อยปลาบัวจ้ะแกงทั้งโตจ้ะ <laughs> มามากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ลูกชายก็สิเป็นลมงอแงบาดนี่พี่น้องเอ้ย มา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 กินข้าวสองเฒ่าแล้วจ้ะมื้อนี้
อ่ะไปใช้ทาง
<laughs> ลูกชายบอยแวบมากินข้าวอีกพี่น้องแต่ละคน มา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 สบายดียามแลงจ้ะพี่น้องสบายดียามค่ำจ้ะมา กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย ยามเฮ็ดเวียกนี่ อิจฉาอันครอบครัวใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ซอยกันบุ้มบัมบุ้มบัม
บ่อิจฉาเลยลุงพร มันกินกันหลายคน
ครอบครัว โอ้ยบัดนี้นี่แหล้วนี่ เฮ็ดเวียกแล้วมันเนาะพี่น้อง
ลุงพรบ่อิจฉาใคร สู้
ไปต่อน้องไป ไม่เข้าเฮือนนะพี่น้องเอ้ย ยังมีร้านข้าวต่ออยู่ เลิกคุยแล้วนี่ แล้วแหละของมัน
ร้านไม่ได้ไปแล้วหมด
แม่น้องสุ
อืม มืออื่นกับของพรแล้วมืออื่น
เพื่อสิไปเพื่อสิตั้งรถอีกเลย
มืออื่นของพรแล้วมืออื่น ยังสามโหลดเขากลาง สามโหลดหมดเหรอ คิดว่า สองโหลดมันบ่หมดเห็นแล้วก็บ่หมด
อืม แซ่บอยู่พี่น้องแกงส้มปลาข้อน้อยก็แซ่บอยู่
พี่น้องพี่น้องว่า ปลาบัวได้ครับน้อยที่พ่อกินอยู่บ่ <laughs> น้องน้องบอยไปปั้นอยู่เด้พี่น้อง
กินข้าวน้ำนองบ่อยนะแม่
อืม ของลุงพรก็ยังอยู่ เข้ากลางอันเข้างานกันทันเลย ตัดหมดอยู่ ยังสามให้ใหญ่ อ่าสิบสองกับพอกินแล้ว นอกจากว่าจะขายมันขายแล้วพอบุพอกิน จังหน่อยก็งานบุญพี่น้อง <laughs> ก็เข้าพอกิน <laughs> ครับ บุญทางลาว แต่กับบุญอันนั้นบุญอันนี้ แต่ก็งานดองอีก
อืม โล่งคอได้สดร้อนๆเลย
มันเย็น
กินแต่แห้งไร เย็นแลแกงแกงปลาแล้วว่าจะกินข้าวพ่อ ไปซื้อยามาให้น้องบิ๊กอีกเนาะ
หัวมาแพงก็ซื้อเนี่ย หัวเกี่ยวซื้อแต่ว่าเนี่ย มันเป็นรถไถเขาเวอร์
มันก็มันใจดีจังเนาะมันสิมีคู่รังเงินคือกันนะใครก็ซื้อใจใครใจมัน
เริ่มลายแล้วนะ
แล้วเกี่ยวหรือว่า
เกี่ยวก็ยังบ่ยังบ่ได้รถดูดคือเขาอีก
น่ะนั่นนั่นแหละ
เฮ็ดหน้าหลายจะสิเกี่ยวเก่งปานใด
อืม
มันมันง่อยมันล้มเกี่ยวบ่ได้อีกมันจ้างรถดูดดูด
อืม
มาแป้งมา บ่ต้องดูดข้าวเขียวมันถึงจะเอาไว้กินนะ เพราะว่ามันจีก็ก้อยมันยังดู ดูดแบบบ่ได้ด่างโลกแต่จะสอบไปเลยเลยว่ะ หมากมันได้เลย พอมาหาหมอแม่ผมเจ้านี่เนาะเขาว่าอีก
ไปแวบเดียวทันที่ได้โม่ไปคุย
อืมเพื่อแล้วจะจัดยาให้ พวกมาหาหมอคือกันได้เว้ากัน
แกงใส่ผักชีลาวพร้อมพี่น้องหอมมิ่น
เรื่องโง่เขามันก่อยมันก็ตัดตัดเป็นกองกองมาแล้ว โอ้มีแต่ปลาใช่ไหมแค่พัก
ฮะกินแต่ผัก
อืมมันก็กินแต่พักนะ
กินแล้วก็นอนพักผ่อนปืนสู่ต่อ ยังมาบ่
ไล่มันเข้ามาหมูเข้ามามันอยู่ถนน
มาแล้วนะ
มามันก็ออกไปแล้ว
อิ่มแล้วบ่บ่อยพี่น้อง ล้างมือก่อน อาบน้ำใส่มือแห้งตัวละ ย่านเป็นหวัดอยู่ขนาดนี้นะ
ได้ยาต้มกินนะ
นี่ยาพ่อซื้อมาให้ต้มกินลูก โอ้ยลูกใจหลางอแงแล้วพี่น้องเมื่อยเลย เป็นลมเลย นั่นแหละจะเป็นช่องนะ
อย่าง
เอาจะเอาให้แม่กินน้ำก่อน
นะ
ยาหามอ้วกจังหวัดจะอ้วก
อืมกินเล่นจะได้ถึง
สี่เม็ดแล้ว หักแตกเลย
กันปวดหัวกับกินนะยาพารากินพวกนั้นยา
ชมกินตัวนั้นก่อนนะกระเพาะนะ
สุดเสียนะ
ต้องกินสองหนึ่ง โอ้ย <laughs> ผู้เจ้านั่นแกล้งแม่อยู่พี่น้องคำมาแอบแม่บาดเลยครับบอลูกข่อย ลาพระจากเลยจ้าพี่น้องพบพ่อ ก็บวกคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อไปละจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งกับผู้ชมเขา มาให้กำลังใจป้าบัวจ้ะลิ้นพันกันแล้วจ้ะไปละจ้ะ นอนหลับฝันดีกันทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องไปละจ้าสบายดี
สบายดี